บทที่ สี่ การตรวจสอบหน้า Dashboard วิธีล็อกอินเข้าสู่หน้า Dashboard Dashboard ของ WordPress หรือเรียกสั้นๆว่า หน้าควบคุม มีไว้ควบคุมดูแลหรือบริหารจัดการทุกอย่างในเว็บไซต์ หรือเป็นเสมือนหลังบ้านของเว็บไซต์ ส่วนหน้าเว็บไซต์ปกติผู้ที่เข้าไปเยี่ยมชม ก็จะเปรียบได้กับหน้าบ้าน ถ้าจะเข้าเว็บไซต์ ต้องเริ่มที่หน้า Dashboard ก่อน เช่น เขียนโพสต์ เปลี่ยนธีม ติดตั้งปลั๊กอิน เป็นต้น แถบเครื่องมือคำสั่งลัด หนึ่ง ไอคอน WordPress สอง ชื่อเว็บไซต์ สาม ไอคอนคอมเมนต์ สี่ คำสั่ง สร้างใหม่ ห้า Username พื้นที่แสดงกล่องข้อมูล หนึ่ง ยินดีต้อนรับ สอง สรุปคร่าวๆ สาม ความเคลื่อนไหว สี่ ฉบับร่างอย่างรวดเร็ว ห้า ข่าวและกิจกรรมเกี่ยวกับ WordPress